สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่รายการมหาศาสตร์นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมครับมาพบกับความเชื่อโชคลางและการดูดวงในรายการของเราแบบสดๆนะครับซึ่งวันนี้อยู่ผมใหม่วุฒิชัยพึ่งแมนนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเรานะครับผ่านทาง Share TV สถานีแห่งการแบ่งปันนะครับติดตามชมได้ทางจานดาวเทียม PSI ครับทางช่อง 72 นะครับหรือว่าจานดาวเทียม OK และ DTV ครับติดตามชมได้ทางช่อง 26 ครับรวมไปถึง True TV ครับติดตามชมได้นะฮะทางช่อง 22 นะครับและกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Sunbox ครับติดตามชมได้ทางช่อง 66 และ 67 และกล่องรับสัญญาณดาวเทียม Gmmz ครับติดตามชมได้ทางช่อง 221 นั่นเอง ซึ่งเราจะกลับมาเจอคุณผู้ชมนะครับทุกๆวันอังคารจนถึงวันศุกร์ช่วงเวลาเที่ยงตรงนะครับแบบนี้จนถึงบ่ายโมงนะครับซึ่งคุณผู้ชมสามารถที่จะโทรเข้ามาโฟนอินแล้วก็ส่ง SMS นะครับเข้ามาตรวจดวงชะตาในรายการกับเรา แล้วก็เราจะมีท่านอาจารย์หมอดูนะครับมาร่วมพูดคุยแล้วก็ตรวจดวงชะตาในรายการของเราแบบสดๆด้วยครับแล้ววันนี้นะครับก็เป็นหน้าที่นะฮะของแม่ยุนั่นเองนะฮะขอต้อนรับนะครับคุณแม่ยุพินทัพประสบครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะที่หลายๆคนนะฮะติดตามชมรายการของเราแล้วก็มีหลายๆเสียงเนี่ยเรียกร้องเข้ามาด้วยนะครับว่าอยากจะทราบเกี่ยวกับความเชื่อปีชง
ค่ะ อือฮึ
รู้สึกว่าช่วงนี้หลังๆมาเนี่ยคือหลายๆปีที่ผ่านมานะมีความเชื่อเกี่ยวกับปีชงเนี่ยเยอะมากๆคืออยากจะทราบสักนิดนึงครับว่าปีชงปีนี้มีปีอะไรบ้างครับครับ
ค่ะ ใช่ เยอะมากค่ะ ค่ะ ปีอะไรบ้าง จะมีปีขานนะคะปีขานแล้วก็
ปีขาน ปีวอก
ปีวอก ปีกุลค่ะ
แล้วก็ปีมะเสง
ส่วนมะเสงเขาจะชงตัวเขาเองนะคะ ค่ะ
ครับแต่เห็นบอกว่าปีที่หนักที่สุดเลยคือ
กุลค่ะ
ปีกุลเนาะเพราะว่าปีนี้ก็อาจจะแบบว่าเจอเรื่องราวที่แบบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
ใช
อาจจะโดนแบบหนักๆแต่ปีขานกับปีวอกเนี่ยคือจะมีส่วนร่วมใช่ไหมฮะ
่ ใช่ส่วนร่วมเหมือนกับโดนผ่านๆอะไรประมาณนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
และอย่างปีมะเสงนะฮะ
มะเสงมะเสงนี่เขาจริงๆแล้วมะเสงไม่หนักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวเขาชงตัวเขาเองปะทะตัวเขาเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าใครที่มีความเชื่อนะครับในเรื่องเกี่ยวกับปีชงคือปีชงเนี่ยก็ต้องบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าปีชงหลายๆปีที่ใครเจอมาเนี่ยมันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีใครที่เจอดีก็คือดีไปเลยแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่อาจจะแบบว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่มันก็อาจจะตะกุกตะกักนิดนึงอย่างนี้เรามีวิธีการแก้ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ ขัดขัด วิธีการแก้คือพยายามหมั่นทำบุญนะคะให้ทำบุญนะคะ
ครับ
มันจะผ่านพ้นอะไรไปได้นะคะ ค่ะ
และอย่างนี้คือมันเป็นศาสตร์เกี่ยวกับของประเทศจีน
จีนค่ะของจีนนะคะ
ครับ และอย่างนี้คือถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปแก้ปีชงเกี่ยวกับวัดที่เป็นของคนจีนเงี้ยมัน
ค่ะ ก็ได้ค่ะวัดจีนค่ะวัดจีนน่ะค่ะได้เลยค่ะใช่ๆ
จะ วัดจีนเนาะครับอย่างวัดเล่งเน่ยยี่อย่างเงี้ย
ใช่ได้เลยค่ะเขาจะมีบอกวิธีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะของคนจีนค่ะ
เนาะ อืมครับ
ว่าต้องแก้ยังไงทำยังไงนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ที่ทราบข่าวมาคือวัดเล่งเน่ยยี่เนี่ยก็ที่เยาวราชคนเยอะมากๆคือใครที่ไปนะคืออยากจะบอกคุณผู้ชม
ค่ะใช่เยอะมากๆค่ะ แน่นเลยแน่นเลยค่ะ
<laughs> อยากจะบอกคุณผู้ชมสักนิดนึงว่าเดินทางไปด้วยรถสาธารณะจะดีที่สุด่
ใช
จะไม่มีที่จอดรถเลยด้วยถ้าเกิดคุณไปคุณอาจจะหงุดหงิดได้นั่นแหละอาจจะเป็นปีชงสำหรับคุณ
ไม่มีที่จอดค่ะค่ะ ค่ะนั่นแหละค่ะปีชงค่ะ
ครับแต่ตอนนี้เขาก็มีเป็นสาขาที่2แล้วด้วยอยู่นนทบุรี
<chuckles> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็โอ้โหถือว่า
สถานที่กว้างขวาง
ใช่แล้วประติมากรรมประติมากรของเขานะสร้างว่า
ค่ะกว้างมากๆค่ะ สวยมากค่ะสวยมาก
ใครที่อาจจะแบบไม่ได้ปีชงก็ตาม
ค่ะ
อยากจะไปทำบุญก็สามารถไปได้เสริมบารมีตั้งแต่ต้นปีเนาะ
ก็ได้ค่ะ นะคะ ค่ะ
ก็
ถือว่าต้อนรับปีใหม่นะคะ
ใช่ครับการทำบุญเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราคิดว่ากรรมเก่าของเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วคุณถือว่าดีแล้วแต่คือบุญในชาตินี้ใช
ค่ะ อือฮึ เราก็ต้องสร้างค่ะสร้างให่ม่สร้างบุญใหม่ด้วยนะคะ ค่ะ
เพราะว่ากรรมที่เราใช้อยู่ทุกๆวันเนี่ย
ใช่มันมีหมดไปเนาะเราต้องสร้างใหม่ให้เพิ่มขึ้นนะคะ
บางครั้งเนี่ย อย่างที่คำกล่าวเขามีไว้ว่ากรรมติดจรวด
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs> ทำในปีนี้คือปีหน้าไม่ต้องรับผลละ
ไม่ต้องอะค่ะ
อีกไม่กี่วันก็ได้รับ
เอามันได้แล้วอะค่ะมันได้ทันทีทันใดอะค่ะค่ะ
เนาะ เอาเป็นว่า
ผลกรรมมันมีจริงนะเออมีจริงนะคะ
ครับเอาเป็นว่าใครที่ตอนนี้เนี่ยกำลังรู้สึกว่าโหยกังวลใจเหลือเกิน
มันตามมาจริงๆนะคะ <chuckles> ค่ะ ไม่ค่อยดีนะอืม
ว่าปีชงเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับเราหรือเปล่าหรือว่าใครที่บอกว่าอยากจะไปทำบุญคือก็ไปทำตั้งแต่เนิ่นๆแล้วกันเนาะแต่คือความเชื่อของคนจีนเนี่ยเขาก็บอกว่าอยากจะให้ปีชงเนี่ยไปทำหลังตรุษจีนเพราะว่าถ้าสมมติว่าตรุษจีนประมาณวันที่9 ที่ 10 นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะที่ 9ที่ 10ค่ะ
เดือนกุมภาพันธ์ครับเขาบอกว่าให้ทำเนี่ยห
ค่ะใช่ หลัง
ลังเดือน หลัง
ที่เขาไหว้แล้วอะค่ะวันไหว้เขาเรียกวันไหว้เนาะ
ใช่แล้วครับเพราะว่า เหมือนเป็นการเริ่มต้นวันปีใหม่
ค่ะ ใหม่ๆของเขาค่ะ
ของประเทศจีนนั่นเองครับก็เป็นความเชื่อของประเทศจีนเนาะแต่คนไทยของเราก็ร่วมด้วย
ค่ะ ค่ะ ร่วมด้วยค่ะที่ไทยร่วมหมดค่ะ <chuckles> นะคะค่ะ
<laughs> ทุกๆความเชื่อเนาะ แต่ก็ฟังหูไว้หูละกันนะฮะเอาล่ะคุณผู้ชมครับพูดถึงในเรื่องของปีชงไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แต่เราลืมนะฮะเราลืมผลิตภัณฑ์ดีๆนะฮะที่อยากจะบอกคุณผู้ชมด้วยสำหรับไม่งั้นเดี๋ยวเราจะชงกันเอง
ค่ะ อ๋อใช่
<laughs> เอาเป็นว่าใครครับที่อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ DSA นะฮะที่วางอยู่ข้างหน้าเรานะครับแล้วก็อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะคือส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยหลายๆคนบอกว่าช่วงนี้ความจำไม่ค่อยดี
<chuckles> ค่ะ ใช่
สายตาไม่ค่อยดีเกี่ยวกับปีชงหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะฮะมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของคุณ
ค่ะ ไม่ใช่นะคะเกี่ยวกับร่างกายค่ะค่ะ
<laughs> การใช้ชีวิตของคุณซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้ไปแล้วเนี่ย
นะคะ ค่ะ
ไม่ได้มีสิ่งที่มาทดแทนหรือว่าไม่ได้เกิดการบำรุงเลยเนี่ยมันก็จะเสื่อมสภาพไปแล้วก็เกิดขึ้นนะฮะในชีวิตของคุณนั่นเองที่คุณจะต้องแบบใช้ชีวิตต่อไปต่อไปโดยที่แบบระบบสมองไม่ดีสายตาไม่ดี
อือฮึ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ สายตาไม่ดี
เอาเป็นว่าใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ DHA นะครับโทรมาสอบถามกันได้แล้วกันนะฮะที่เบอร์ 091 301 5301 เองครับรวมไปถึงใครที่อยากจะโทรเข้ามาโฟนอิน
ค่ะ
วันนี้ก็ยังคงเปิดรับสายสำหรับคุณผู้ชมนะฮะที่อยากจะโทรเข้ามาตรวจดวงชะตานะฮะไม่ว่าคุณจะเกิดปีชงปีไหนก็ตามอยากจะทราบนะครับเรื่องเกี่ยวกับความรักหน้าที่การงานนะครับก็ตรวจดวงชะตาในรายการของเราแบบสดๆแล้วก็ฟรีด้วย
เหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
029605022 029605088 หรือว่าจะเป็น SMS ก็สามารถที่จะส่งกันเข้ามาได้เพราะว่าหลายๆสายที่เราโทรมาอันนี้เราพูดเรื่องจริงนะคือโทรมาติดยากมาก <laughs> เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็มีความเชื่อในเรื่องเกี่ยวกับการตรวจดวงชะตาเนี่ยเยอะมากๆก็โทรเข้ามานะฮะบางทีเนี่ยก็สายชนกันสายซ้อนกันเอาเป็นว่าส่ง
ค่ะ ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช่
SMS มาสะดวกที่สุดก็สามารถส่งกันเข้ามาได้ครับของแม่เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับไพ่พรหมยาน
SMS ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ก็อยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามก็พิมพ์ชื่อ
ค่ะพิมพ์ชื่อค่ะ
นามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็อายุแล้วส่งมาที่
วันเดือนปีเกิดค่ะ อายุค่ะ
4247276 ครับช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ